งานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ Brother วันนี้หน่อยครับ
ครับ จริงๆแล้วคือในปีนี้เนี่ย Brother เราต้องการที่สรรหาคนรุ่นใหม่นะครับเพื่อที่จะมาต่อลักษณะของ Brother ของเรานะครับแล้วเราก็พร้อมที่จะส่งเสริมนะครับคนรุ่นใหม่นะครับให้แสดงออกมีศักยภาพนะครับแล้วก็ไปให้สุด way
ครับ
ครับเราต้องมีที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงเลือก PROXIE
อืม
ต้องถามก่อนเลยค่ะว่าทำไมถึงเลือกเป็นน้องๆ PROXIE ค่ะ
จริงๆเนี่ย PROXIE เนี่ยเป็นเด็กน้องใหม่รุ่นใหม่จริงๆนะครับที่เป็น T-Pop ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับ Brother เราเองเราต้องการสนับสนุนคนรุ่นใหม่นะครับที่มีความฝันเนี่ยไปถึงความฝันของเขานะครับในส่วน Brother เราเองเราก็ต้องการที่จะขยายฐานลูกค้าของเรานะครับจากกลุ่มคนทำงานไปเป็นกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ ครับผม
และอย่างวันนี้ค่ะที่มาเปิดตัวปุ๊บเนี่ยคือแฟนๆแบบว่ามากันล้นหลามมากเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจมากครับต้องบอกว่าต้องขอบคุณน้องๆ PROXIE ทุกท่านมากนะทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วคือเด็กๆก็คือวันนี้ก็คือขายเก่งกันมากเลยค่ะ
ที่ ใช่ครับใช่ครับต้องน่ารักมากจริงๆแล้วขอบคุณแฟนๆทุกคนนะขอบคุณ user ทั้งหมดด้วยนะครับ
และอย่างนี้นี่คือคาดหวังอะไรกับสำหรับปีนี้ของ Brother บ้างคะที่มีน้องๆมาเสริมทัพอย่างนี้
จริงๆทั้งปีเนี่ยเราวางแผนไว้ทั้งปีแล้วว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างแต่ขออุบไว้ก่อนนะครับก็คอยติดตามชมแล้วกันนะครับ
แสดงว่า user ต้องติดตาม Brother อย่างใกล้ชิด
แน่นอนครับติดตาม Brother อย่างใกล้ชิดแล้วกันว่าได้มีกิจกรรมใหม่ๆที่จะออกมาแน่นอนว่าถูกใจทุกคนแน่นอนครับ
อย่างตัวน้องๆแต่ละคนก็มีเหมือนเป็นตัวแทนของแต่ละ
ใช
ใช่ค่ะ
่
นี้ด้วยอันนี้ยังไงบ้าง
แต่ละคนจะมีคนละ character ซึ่งก็เหมือน
ค่ะ
Brother ที่เรามีสินค้าหลากหลายนะครับแต่ละสินค้าก็มี
ครับ
character แตกต่างกันไป
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่ค่ะ
กับการที่จะเลือกให้น้องเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ของ Brother แต่ละชิ้นอะไรเงี้ยค่ะเลือกกันยังไงบ้างอะ
ทางทีมงานคนเลือกเลยครับ
ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะเรียนไปว่าเราดูเรื่องของไลฟ์สไตล์ดูของเรื่องของ character ว่าน้องๆมี character ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ตัว Brother เองเราเนี่ยเราก็มีสินค้าที่ต้องค่อนข้างที่จะตรงกับ character ของน้องๆอยู่แล้วเราก็เลยเลือกให้น้องๆเป็นตัวแทนของสินค้าของ Brother ในแต่ละผลิตภัณฑ์ค่ะ
น้องถาม PROXIE แล้วค่ะว่าภูมิใจแค่ไหนเอ่ยที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ไทย
แต่
คนแรกเลยของ
ของ Brother
Brother
จริงๆพวกเราก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณที่มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวเรา PROXIE ด้วยนะครับแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ในปีแรกของพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับผมที่เกิดขึ้นมาหลังจากที่พวกเราเดบิวต์มาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนพวกเรา PROXIE แล้วก็สนับสนุน Brother ด้วยครับ
ไปให้สุดเวย์ด้วยกัน
ใช่ครับผมไปด้วยกันครับ
ไปที่สุด
ฝาก
ฝากนะครับ
ให้ท่านผู้บริหาร
ผู้บริหารฝาก
ฝาก Brother ก่อนค่ะ
ก็อยากจะขอฝาก Brother และ PROXIE นะครับแต่ PROXIE ก็เป็นน้องใหม่แต่ผมเชื่อว่าความสามารถที่น้องๆมีเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับก็อยากฝากทั้งคู่ไปด้วยกันนะครับมี Brother แล้วก็มี PROXIE ด้วยครับ
น้องๆหน่อยครับ
ขอตัวแทนแล้วกันค่ะ
ให้ตัวแทนแล้วกันฝากหน่อยครับ Brother ครับ
ครับผมก็คุณขอเป็นตัวแทนแล้วกันนะผมก็ขอฝาก PROXIE และ Brother ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมก็พวกเราจะไปกันให้สุด way แล้วก็จะไปอย่างนี้กันเรื่อยๆครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ